สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถินกกอกนะคะ วันนี้มีงานอะไรเนาะ ช่วงเย็นๆนี้นะคะ มี FC หรือว่านะคะ โอ้โห
ถ่ายตรงนี้ได้กดตรงนี้ได้ โอ้นิกกี้มานิกกี้มาถ่ายรูปกันนิกกี้มา นิกกี้มาถ่ายรูปเฮ้ย
อืม
เพราะมุมนี้ได้เลยเนาะ มุมนี้ได้เห็นองค์ปู่ด้วย
กดให้แน่กดให้แน่ กดถ่ายรูปไว้พ่อ
กดเลย กดเลย
กด
โอ้นิกกี้
กล้องย่อม
ภาพนิ่งใช่ไหม
ก็อยากจะ <chuckles>
อยู่ภาพ นิกกี้
อื
นิกกี้หันมาแล้ว
ม
สวยสวย
ใช่ค่ะ
นิกกี้
นิกกี้ก็อยากจะเอาปู่
ได้แล้ว add ไลน์ค่ะ add ไลน์มาเลย
ไม่นิกกี้บอกว่าแอดออกไปนิกจะถ่ายคนเดียว
มา
ไหว
เอามาเร็วๆได้แล้ว
อ๋อได้แล้ว
นี่นะคะ
มือกระไดบ้านี่ เอาเสือ
โอ้โห
เอาให้ยายด้วย
โอ้สวยมากสวยมากสวยมาก
เร็วๆยายจะไปนั่ง
หืม
ถ่ายให้ยายด้วยยายจะไปนั่ง
ยายจะไปนั่ง
ใช่ค่ะเขียนแบบนี้
โอ้เห็นองค์ปู่ด้วยนะคะ FC
โอ้ ยดูลุงมองดูลุงมองเมเดดูลุงมองน้องเมย์ด้วย ดูลุงมองน้องเมย์ดูดิ
<laughs>
มาเลยแม่เร็ว
นี่ไงลุงมองน้องเมย์เนี่ย
ให้ภาพนิ่ง
ดูสายตาดูสายตา
โอเค
โอ้ตื่นเต้นนะตื่นเต้น
ป้าสมรใส่เสื้อ
โอ้ยโอ้ยเข้าเลยเข้าเลย
ไม่มี
โอ้ย
โอ้ย
ไม่มีมือกดให้ยาย
ตื่นเต้นโอ้ยท้องฟ้าสวยมากเลย
เดี๋ยวลุงจะล้ม
โอ้ยดูท้องฟ้าสวยมากเลยทุกคน
ใช่แล้วเนาะเข้า
โอ้ฟ้าสวยเมฆ
โอ้ย
กับ
สวยงาม
สวยจริง
องค์ปู่เลยนะ
ต้องไปยืนอยู่ข้าง อ่ะกอดลุงพลกอดลุงพลว้ายยายหมอนเลย
โอ้นิกกี้ได้โอกาสเลยทีนี้
ได้โอกาส
อันนิกกี้ขึ้นแล้วเอ้
นิกกี้จะให้เดียว
ย
อ้าวนิกกี้ก็เปลี่ยนอีกแล้วนะคะ
โอ้
ลงดอกไม้สวยๆนะคะเนาะ
มองนอนไหม
ดูนิกกี้
โอ้ยนิกกี้ ทำไมมานั่งตรงนี้พี่นิก
อืมไม่เห็นเลย
นี่โอ้ยดูสายตาดูสายตา
ไปนิดนึงนิดนึง
ไอ้ยสมอนทำไมทำไมทำไม ทำไง
ทำงอนที่ทำงอนที่
ทำงอนทำงอน นี่
<laughs> ทำได้ทุกอย่างแล้
สีเสื้อได้เลยนะสีเสื้อ
ว
ได้เลยได้เลย
เข้ากันมาก
เอ้ย
คุณน่ะเป็น
เนี่ยเอ้ยเนี่ย
อยากแข่งกับป้าแตนนั่นน่ะ
อืม
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยนะคะ
ได้แล้วได้แล้วนะคะสุดยอดเนาะ
โอ้ยสวยมากเลยท้องฟ้าก็สวย
โอ้ฟ้าสวยจังวันนี้นะฮะทุกคนนะฮะ
ท้องฟ้าสวยมากเลย
เมฆสวยมากนะฮะเมฆสวยมากเลยนะโอ้โห
เป็นผู้บริการอยู่จุดนี้
มีใครจะไปอีกโอ้ไป
ดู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 เมฆนะฮะ
ไป
ไปแล้ว
นี่ค่ะท้องฟ้าโอ้ดูเมฆ
เข้ากับบรรยากาศเลยนะคะเข้ากับองค์ปู่เลยนะคะ
ดูในกล้อง
เอาไว้ตรงนี้เนาะ
อุ้ยดูในกล้องดูเมฆในกล้องดิ
สวยมากนะครับวันนี้นะฮะ
ดู โอ้
เอานะฮะเอาแบบมุมกว้างเลยทุกคนดูนะ
โอ้ดู
สวยงามมาก
ยิ่งใกล้มันยิ่งท้องฟ้ายิ่งสวย
นะฮะ โอ้ยดูยิ่งลูกคุณลุงคุณป้านะมาตั้งไว้ตรงนี้อุ้ยนี่อย่างนี้ยิ่งสวย
ใช่
นั่งไงเอาแคร่ไว้ข้างหลังแล้ว
เลยเนี่ย นี่นะคะ
ไปแล้
โอ้นิกกี้บังอยู่ข้างหลัง
ว
สงสัยลุงไม่ได้กินข้าว
ต้องเอากระถางหรือไม่ก็อิฐบล็อกสักก้อนนึงนะ
เออเพราะว่ามันเบาเนาะ
มันเบามันเบา
นะสุดตื่นเต้นนะ
โอ
FC
เอาอย่างนั้นก็ยายสมอน้ยืนจับก็ได้ ยายส
ยืน
นะคะมุมนั้นนะคะก็
มอนยืนจับทั้งวันอ่ะ
FC นะคะนี่นะคะ
<laughs> ให้ยายยืนจับทั้งวันเลย
ยายสมอนยืนจับทั้งวันได้เปล่า
นะคะ
ป้า
บอ
คึกคักเลยนะคะวันนี้
สมรจะจับลุงบ่อยอะลุงเฉา
ภาพบรรยากาศยามเย็นนะคะ คึกคักกันเลยทีเดียวนะคะนักท่องเที่ยว อ้าวยายสมร
ลมแรงลมแรง บอกแล้วให้ยายสมอนยืนจับ
ลมแรงลมแรง
เมฆมาเมฆมาเมฆมา
ดีที่สุดแล้ว
ไม่พี่หาอะไรมาปักได้ไหม
ลมแรง
นี่นะคะ
ยายสมอนต้องยืนจับอ่ะ7 โมงเช้าถึง4 ทุ่มยายสมอนยืนจับ
โอ้นิกกี้รู้งานนิกกี้รู้งาน
นิกกี้ก็มาตลอดเลยนะคะ
เออ
เอาโหลเลย
เมฆมากับนิกกี้สิเรียกนิกกี้มาด้วย
ไปพี่นิก
พี่เด็กถือกล้อง
ไปไปไป
ไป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 นั่งถ่ายกับพี่เมฆไปพี่นิกไป
อ่ะเร็วถ่ายกับพี่เมฆเร็ว
กี้ก็อยากไปถ่าย
เออ
อารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่ดี
เอ้ยเอ้ย
โอ้ย
เอ เจอของเล่นใหม่
อืม
เอ้
อ่า
ยหวงอีกหวงอีก
สงสัยกลัวว่าจะ
แหม
คำรามคำราม
ไปบ้าน
นั่น
เอ้ยเอ้ย
นั่น บอกให้จับออกเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ๊ะเออ
บอกให้เอาออกไปบอก
ไม่ได้เรื่องเลย
นิกกี้ไม่รู้อ้า
เอ้ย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 
ว
เดี๋ยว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  นั่งลงดีๆนั่งลงดี
นั่งลงนั่งลง
อืม
ๆเออ
โอ้ ลมแรง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ลมแรงมากเลยนะคะวันนี้
กี่ตัวแล้วโอ้ยสามตัวแล้ววันนี้
นี่นั่งลงเออเออ
สงสัยต้องเอาเหล็กมาปัก
ไม่ได้แล้วเนาะถ้าไม่ปักนะคะเพราะว่ามันลมแรงมากเลย
นั่งลง
ใช่
นิกกี้
FC นะคะ
โอ้ยนิกกี้
เต็ม
นี่แหละมาดาม
ก็อยากจะเข้าเนาะ สวยๆไม่ได้นะคะ
อืม
มา
นิกกี้อารมณ์ร้อน
อืม
หงุดหงิดอะไรเนี่ยฮะ
ไม่รู้เป็นอะไรเนาะ
เป็นอะไรหงุดหงิดอะไร
นิกกี้กลัวเข้าบ้าน
<laughs>
นิกกี้บอกไม่ไว้ใจพี่เมฆจะพาหนูเข้าบ้านเหรอ
มา น้องตองมาก่อนเร็วน้องตองมานั่งหน่อยเร็ว น้องตองมานั่งเร็วน้องตอง
อ่า
นั่งหน่อย
เออน้องตองน้องตองน้องตองไปนั่งเร็ว
น้องตองเร็ว
น้องตองไปนั่งไปนั่ง เร็ว
อืม
เร็ว
ไปนั่งไปนั่ง
ไม่กล้านั่งเลยบ่
นั่นแหละ
โอ้
ถ้าเสื้อดำเหมือนพี่เมฆเลย
ถ่ายกับพี่เมฆก็ได้
ไม่เสื้อดำเหมือนกันอีกต่างหาก
ต้องประคอง
ลมแรง
วันนี้ลุงกินข้าวน้อยในเฟซ
มากเลยนะ สวยๆนะคะ นะคะ เราก็มาอยู่ในถนนทางเดินนะคะ เดินไปรอบๆนะคะ สวนแล้วก็ เดินไปห้องน้ำนะคะ FC สวยงามมากเลยนะคะ ถนนทางเดินแห่งนี้เนาะ ทางไปห้องน้ำก็ยังหรูหราขนาดนี้นะคะ FC ไปแล้วนะคะ ทุกที่นะคะ ก็จะมี แต่ก่อนยังไม่ได้ใส่หินนะคะ แต่ตอนนี้ใส่แล้วเรียบร้อยนะคะ หินก็นะคะ สีขาวสวยๆนะคะ FC มาดูมุมไหนๆนะคะ ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ ดอกไม้นะคะ สวยๆสวยๆนะคะ เห็นไหมคะ FC เหมือนเราไปเที่ยวสวนสยามเนาะสวนสยามนะคะ แดนเนรมิต ตอนนี้มีดอกไม้นะคะ สวยๆทุกจุดทุกมุมแล้ว ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนๆนะคะ ก็ มองแล้วนะคะ สวย จัดได้เป็นอย่างดีนะคะ มานั่งตรงนี้ เราก็จะนั่งตรงนี้แล้วก็ถ่ายมุมสวยๆนะคะ ถ่ายไปตรงไหนก็สวยหมดทุกที่นะคะ ทุกมุม ไปแล้วนะคะ มุมไหนๆมาตรงนี้ก็มองไปก็เห็นหลวงปู่นะคะโอ้โหวันนี้ลมแรงมากเลยนะคะ สวยงาม หนาวแล้วค่ะ FC ลมแรงแรงนะคะ มุมไหนๆนะคะ ก็สวยๆนะคะ ก็มาถ่ายอยู่ตรงนี้แหละ จะได้เข้ากับบรรยากาศนะคะ ยามเย็นนะคะ เย็นแล้วนะคะตอน เย็นแล้วแต่บรรยากาศยังดีดีนะคะ วันนี้ก็คงจะหนาวทั้งวันนะคะ เพราะว่าไม่มีแดดนะคะ แดดไม่มี ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งตะวันตกนะคะ FC เดี๋ยว ตะวันก็จะตกฝั่งโน้นนะ ภาพมุมกว้างนะคะ สวยๆงามๆนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ